อดัมแบรนด์เฟอร์นิเจอร์หรูสัญชาติไทยเปิดตัว ADAM Flagship Store อย่างเป็นทางการ ภายใต้คอนเซปต์ A New Chapter of Complete Living Experience ณ Crystal Design Center Flagship Store โฉมใหม่นี้ไม่ใช่เพียงโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ แต่เป็นพื้นที่ถ่ายทอดแนวคิดการอยู่อาศัยระดับลักชัวรี่ที่ผสานงานออกแบบภายในและเฟอร์นิเจอร์เข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน บนพื้นที่กว่า 600 ตารางเมตร ครอบคลุม 2 ชั้น ภายในงานได้รับเกียรติจาก brand ambassador หนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมพร้อมเหล่าเซเลบริตี้ที่มาร่วมงานอย่างคับคั่ง ไฮไลท์สำคัญคือการจัดแสดงเฟอร์นิเจอร์คุณภาพสูงแบบ tailor-made ควบคู่กับ Jung Switched and Smart Home System ระบบ smart home ระดับโลกจากประเทศเยอรมนี ที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การอยู่อาศัยในบ้านยุคใหม่ นอกจากนี้ยังมีโซฟารุ่นโซลาวซึ่งออกแบบร่วมกับอนันดาเอเวอริงแฮมสะท้อนแนวคิดเฟอร์นิเจอร์ที่ทั้งสวยงามและตอบโจทย์การใช้งานจริงค่ะ ADAM Flagship Store จึงเป็นมากกว่าพื้นที่จัดแสดงเฟอร์นิเจอร์ แต่คือแหล่งแรงบันดาลใจของการใช้ชีวิตในแบบ Complete Living Experience อย่างแท้จริงค่ะ
วันนี้นะฮะอดัมนะครับเราก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับ ADAM Flagship Store นะที่นี่นะครับก็มาภายใต้คอนเซปต์นะครับ A Complete Living Experience นะซึ่งอดัมเนี่ยเราก็เป็นผู้ให้บริการนะครับตั้งแต่การออกแบบดีไซน์ turnkey นะครับผลิตแล้วก็ในเรื่องของที่เป็น loose furniture ต่างๆนะครับพวกโซฟานะครับโต๊ะอาหารต่างๆ รวมถึงระบบ Smart Home Solution นะครับภายใต้แบรนด์ยุงจากประเทศเยอรมันนั่นเองนะเราก็พูดได้ว่าคำว่า complete living experience เนี่ยคือเรามีความมุ่งหวังนะครับที่จะส่งมอบนะครับงานดีๆนะครับงานที่แบบเป็นบ้านต่างๆนะครับที่เป็นอย่างที่ทุกๆท่าน owner ต่างๆที่คาดหวังนะครับได้ทำงานแบบอย่างง่ายนะครับ smooth นะครับด้วยการออกแบบตั้งแต่เริ่มนะครับในเรื่องของดีไซเนอร์ต่างๆเนี่ยที่สามารถที่จะออกแบบในเรื่องของพื้นที่ต่างๆ รวมถึงเฟอร์นิเจอร์นะครับลอยตัวแล้วก็เรื่องของผ้าม่านต่างๆเนี่ยก็เป็น solution หนึ่งนะครับที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของ quality ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องดีไซน์นั่นเองนะครับก็ตอนนี้ที่ ADAM Flagship Store ก็พร้อมแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมหรือว่าจะเป็นแขกต่างๆนะครับที่กำลังมองหานะครับ solution เกี่ยวกับทางบ้านอะไรออกแบบบ้านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมเราได้นะครับที่ ADAM Flagship Store นะฮะกับผมมิติกดีด็อกครับ
ครับ ครับทำไมถึงเลือกที่อนันดามาเป็นแบบว่าแบรนด์นะครับ
โอเคสำหรับในของอดัมเนี่ยเราก็นะครับได้รับโอกาสจากคุณอนันดาเนี่ยนะครับเขาก็แรกเริ่มก็มาเดินเล่นที่ CDC เนี่ยแล้วก็มาเจอแบรนด์อดัมแล้วเขาก็คิดว่ามันเป็นแบรนด์ Import หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วของเราเป็นแบรนด์ไทยนะครับที่มีดีไซเนอร์ออกแบบเองอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีพอดีมีโปรเจกต์ทำบ้านนะครับเป็นเหมือนอารมณ์เป็นเรือนหอด้วยอยากจะได้เป็น loose เฟอร์นิเจอร์โซฟาเตียงอะไรพวกนี้ก็พอดีก็ลองมาคุยกันมาลองดูว่า มี requirement อะไรบ้าง แล้วเราสามารถที่จะ service อะไรให้ได้บ้าง ก็เลยแบบมีการคุยดีไซน์จนได้ออกมาเป็นตัวรุ่นโซฟา Surround นะครับที่สามารถที่จะรับแขกได้หลายท่านอะไรเงี้ยนั่งได้รอบด้านเหมือนชื่อรุ่น Surround เลยนั่นเองนะฮะก็มีทั้งเตียงรุ่น Alarm นะฮะแล้วก็มีพรมมีผ้าม่านเนี่ยทั้งบ้านเนี่ยก็คือเราก็ได้รับโอกาสนะครับให้ออกแบบ แล้วก็เรื่องของการผลิตให้ด้วยเนี่ยก็เป็นโปรเจกต์เลยเริ่มจากที่บ้าน แล้วตอนนี้ก็มีต่อยอดไปอีกหลายโปรเจกต์เลยนั่นเองครับ
ครับสำหรับความพิเศษของ Flagship Store ที่ PDC นี้มีอะไรบ้างครับ
ของเราก็มันเป็นเรื่องของการทำโชว์รูมนะฮะให้เปรียบเสมือนเป็นบ้านของคุณเองนะครับ ก็คือจะมีทุกๆอย่างเลยนะครับ เหมือนเป็น show unit เอาไว้ให้นะครับ มีว่าโซฟารุ่นต่างๆ มันควรจะเป็นแบบไหนยังไงจัดวางอะไรแบบไหนยังไงนะครับ เพื่อมันก็ไม่ใช่แค่เป็นโชว์รูมที่เอาแบบโซฟาอะไรมาวางเฟอร์นิเจอร์มาวางอะแต่เรามีการคิด ทุกอย่างรอบด้านเลยนะครับว่าในเรื่องของระบบต่างๆ พวกปลั๊กอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างเป็นถูกซ่อนให้มันเนียบที่สุดนะครับภายใต้ให้เรียกว่าสะท้อนความเป็นอดัมนั่นเองนะครับในเรื่องของในแต่ละ part ห้อง living room ห้อง dining อะไรต่างๆนะครับ
ครับอย่างเรื่องการดีไซน์หรือวัสดุอะไรไหมครับได้
โอเค
ความพิเศษอะไรบ้าง
ของเราเนี่ยมันจะมีจุดแข็งนะครับในเรื่องโดดเด่นในเรื่องของ material ต่างๆครับเราเป็น import ในเรื่องของพวกที่เป็นหนัง leather ต่างๆ ที่เป็นหนังอิตาลีหินอิตาลีอะไรพวกนี้ที่เรา import เข้ามา แต่ว่าเราเอามาประกอบแล้วก็ผลิตที่ประเทศไทยนะครับโดยช่างคนไทยนี่แหละนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ในเรื่องของจุดเด่นของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของ material ที่มีความหลากหลายมากๆนะครับและเรื่องของการ custom ถ้าเกิดสมมุติว่าชอบโซฟารุ่นนี้ของเรา หรือว่าโต๊ะอาหารเนี่ยสามารถที่จะเปิดโอกาสครับสามารถ custom ได้นะครับ ด้วยจะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเนี่ยเรามีทีมงานดีไซเนอร์ออกแบบให้นะครับแล้วก็เรื่องของไทม์ไลน์ในเรื่อง lead time ในการผลิตเนี่ยเราใช้เวลาที่ค่อนข้างกระชับนะครับไม่ได้ใช้เวลานานมาก ถ้าเกิดว่า บางทีอยากจะได้งานที่ มีคุณภาพนะครับมีเรื่องดีไซน์ที่แบบมีความเฉพาะตัวอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง solution เป็นหนึ่งแบรนด์นะครับที่มีก็ฝากไว้ครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ผู้ owner ต่างๆ ที่กำลังมองหาอยู่นี่เองครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการแบบดูเฟอร์นิเจอร์หรือว่าดีไซน์อะไรใหม่ๆที่พี่ป๊อปฝาก
ใช่ครับก็สำหรับผู้ที่กำลังอยากทำบ้านนะครับอยากจะมีบ้านที่แบบมองในเรื่องของมีดีไซน์ที่มีความ unique นะครับเรื่องของ material แล้วก็เรื่องของ quality เนี่ยก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่โชว์รูม ADAM Flagship Store นะครับอยู่ที่ตึก D-Dock นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 10โมงครึ่งจนถึง 1 ทุ่มนะครับก็ลองมาเข้ามาพูดคุยลองมาดูก่อนคิดว่าน่าจะได้ passion ได้แรงบันดาลใจอะไรหลายๆ อย่างจากที่นี่ครับที่เราตั้งใจทำมากๆนะครับ
อ๋อครับ <laughs> ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับร้านแบบ
ครับ
store flagship store สวยมาก
ขอบคุณมากครับ
สวยจริงๆฮะ
ครับ
ครับ
แต่ใคร คืออยากชวนมาเยี่ยมชมนะ ผมว่าข้อดีของรอบนี้ที่ผมมาเนี่ย คือสไตล์มันค่อนข้างหลากหลายขึ้น
ครับ
คือผมแบบมีไอเดียเกิดไอเดียเพิ่มขึ้นเพียบเลยตอนนี้
ครับ
เริ่มแบบเกิดกิเลสแล้วอยากทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวไปออกแบบนี่เพิ่มอะไรไหมเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวเตรียมรับมือด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับ ได้เลยครับ
พี่อนันดามีส่วนช่วยแบบออกแบบหรืออะไรอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คือมันเริ่มมาจาก ผมหา คนที่จะทำ custom furniture สำหรับบ้านที่อยู่ตอนนี้ฮะ แล้วเขาเลยพยายามหาคนที่เข้าใจ รสนิยมของผมเข้าใจดีไซน์ที่บ้าน แล้วก็ มาถูกโฉลกกันกับทางอดัมฮะก็คือเจอพี่ป๊อปพี่ป๊อปก็เป็นคน
ครับ
detail ผมก็เป็นคน detail แล้วเขาก็เป็นคนแบบ ผมว่าเขาเป็นคนชอบที่จะแบบ ไม่ปฏิเสธอะ คือเขาจะแบบพยายามทำให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยทุกอย่างที่ผมแบบเสนอไปหรือว่าผมแบบ
ครับ
เอาตัวอย่างแล้วหาแบบ reference ให้เขาดูเนี่ย
ก็ช่วยกัน develop
ใช่ก็คือแกก็จะตีกลับมาตลอดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวหาวิธี
ครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็แบบ ออกมาแบบ ใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมจินตนาการไว้ เพราะว่าตอนแรกชิ้นแรกที่ผมอยากทำกับเขาเนี่ยมันเป็น
เป็น
ผมเคยนิยามว่ามันเป็นแบบ คือผมอยากให้มันเป็นมากกว่าเฟอร์นิเจอร์ผมอยากให้มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ showpiece art piece อยู่ในบ้าน แล้วก็ผมอธิบายไปว่ามันบ้านจะมีความเป็นแกลเลอรี่หน่อยๆ ก็คือจะเน้น space ที่มันกว้างที่มัน open ก็เลยไอตัวชิ้นเฟอร์นิเจอร์ที่มาวางเนี่ยมันค่อนข้างเด่น เลยก็ต้องการคนที่เข้าใจว่าแบบเออเราต้องการแบบตัวชิ้นเฟอร์นิเจอร์ที่มัน artistic แล้วมันมายืนมาวางอยู่กลางบ้านแล้วมันแบบ มันมากกว่าแค่เฟอร์นิเจอร์
มันทำหน้าที่เนาะเป็นเหมือนแบบตัวผลงานศิลปะหนึ่งด้วยก็คือเป็นโซฟาที่ชื่อรุ่น Surround ที่มีโชว์ที่นี่ด้วย
ครับ
ครับ
อย่างส่วนของการดีไซน์หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่อนันดาวัสดุการใช้อะไรเงี้ยยังไงบ้างครับยอดเยี่ยม
ครับ ก็ทำด้วยกันฮะก็ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
material พวก fabric หรือเป็นพวก finish ของไม้หรืออะไรเงี้ยก็คือเราคุยกันทุกทุก step
ครับ
รวมทั้งความสูงความกว้าง
ฟังก์ชัน
section แต่ละชิ้น พี่ป๊อปก็มีแถมมาให้แบบมีเก้าอี้หมุนได้อะไรเงี้ยคือแบบก็ช่วยกันแบบทำมาเรื่อยๆ
ครับ อันนี้จะมีแบบเป็นของพี่อนันดาเลยไหมครับเป็นคอลเลคชันหรือเป็นอะไรพิเศษออกมาไหมครับกับแบรนด์อดัมเลยที่เอกกัน
คือมันก็เป็น collab อะฮะก็คือเป็นซีรีส์ที่เรา
ครับ
collab ด้วยกัน ซึ่งมันก็มีมากกว่าเฉพาะไอตัว surround มันก็มีเตียงด้วยมี
ครับ
เตียง
โซฟาด้วย แล้วก็ มี แบบ โปรเจกต์ใหม่ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ ซึ่ง ก็มีไอเดียกำลังแชร์กันอยู่กำลังคุยกันอยู่ว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ครับ
ก็คงมีแบบ
เดี๋ยวมีออกมาให้ใช่
เดี๋ยวออกมาอีกฮะยังไม่จบแค่นี้ฮะ
อ๋อครับ
ครับ
งานยากยั
ยังมีต่อเนื่อง
งกำลังมาอยู่ฮะยังคิดไม่ออกจะทำไงแต่ว่า
ครับ
ครับ
เดี๋ยวหาวิธีกันนะ
อืม
คือเราก็พยายามเต็มที่นะครับก็คือเราด้วยความที่คุณอนันดาเนี่ยมีความเป็น artist สูงมากเลย
ครับ
แล้วก็มันเป็นเหมือนจริงๆเรามองว่าไม่ได้จุกจิกอะไรเนาะมันเป็นเหมือนการ challenge เรานะว่าเฮ้ยแค่โซฟาเราจะสามารถพามันไปได้ ก้าวข้ามความ ธรรมดาอย่างที่คุณอนันดาบอกความธรรมดาที่แบบเราทำอยู่ทุกๆวันเนี้ยได้ยังไงซึ่งจริงๆมันเป็นการแบบ Challenge เนาะแล้วก็มันการใส่ passion อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่ากับทีมงานเนี่ยก็คือมีความสนุกทุกๆ step การทำงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้ทำงานร่วมกับคนที่มีความ get นะครับในเรื่องของ material ต่างๆเนี่ยความเข้าใจเนี่ยมันตรงกันเคมีมันตรงกันครับมันก็เลยทำออกมาแล้วก็ไม่เหนื่อยครับสนุกดีครับ
ครับ ครับ อยากให้ฝากอีกสักหนึ่งรอบครับสำหรับใครที่มองหาเฟอร์นิเจอร์หรือดีไซน์อะไรใหม่ๆครับของแบรนด์ ADAM ครับ
เอาฝากคุณนาราแล้วกันครับผมโยนเลยครับ
ครับ <laughs> ก็
นะครับ
อยากให้มาดูฮะ
ครับ
ต้องมาดูด้วยตัวเองมาสัมผัสมาเห็นแล้วมันผมว่ามันจะช่วย inspire ให้เราแบบ หาจุดเชื่อมระหว่างไอสิ่งที่เราต้องการกับ inspiration กับ creativity ของเรา บางทีเราแบบ เรามีความคิดพวกนี้ภาพพวกนี้อยู่ในใจหรือแบบมีภาพอยู่ในหัวแล้วแบบนึกไม่ออกว่าต้องทำไงผมว่า ถ้าคุณมาที่เนี่ยมันจะช่วยเชื่อมต่อความคิดพวกนี้ได้แล้วก็ เนี่ยมาเดินเนี่ยมาเดินดูมาสัมผัสมาลองนั่งดูเดี๋ยวมันจะมาเอง inspiration มันจะมาเองฮะ
ไอเดียเนาะ